คนดังแห่ส่งกำลังใจดาราหนุ่มดังผ่าตัดด่วนภรรยาเคียงข้างไม่ห่าง หลายคนต่างส่งกำลังใจให้กับมาวินทวีผล สามีของตู่ปิยวดีมาลีนนท์ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมที่พบว่าหนุ่มมาวินอยู่โรงพยาบาล เพราะต้องผ่าตัดไซนัสโดยสาวตู่โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอททูปิยาวดีเผยว่า ผ่าตัดไซนัส อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง ห้านาฬิกานางพยาบาลมาปลุกเพื่ออาบน้ำเตรียมตัว หกนาฬิกาพยาบาลห้องผ่าตัดมารับตัว หกนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มผ่าตัดเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้อง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณหมอโทรมาบอกว่าผ่าตัดผ่านไปด้วยดี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพยาบาลห้องพักฟื้นโทรมาบอกว่าอีกสี่สิบนาที จะนำส่งตัวที่ห้อง สิบนาฬิกาสิบห้านาทีอบป้ากลับถึงห้องยังสลึมสลือกินยาแก้ปวดนอนสักพักต้องขอยาแก้ปวดแบบฉีด เพราะปวดจนนอนไม่หลับเป็นอาการปกติหลังผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ นางพยาบาลแจ้งตั้งแต่มาส่งตัวว่า คุณหมอสั่งยาฉีดแก้ปวดไว้ให้แล้ว หากต้องการให้แจ้งได้เลย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ทางทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ